เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันอีกแล้วนะครับใน INBODY ประจำเดือนนะครับ เดือนไหนนะวันเดือนเนี้ย อ่ากุมภาพันธ์แล้วนะครับผม โอเค เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดือนที่แล้วบ้างนะครับผมนะ นะสำหรับเดือนนี้นะครับ ผมทำการวัดไปเมื่อเช้านี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเอ่อวันที่หนึ่งนะครับเดือน เดือนสองนะครับผมก็คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้แหละ นะครับ วัดเวลาตีห้าสี่สิบนะครับ ตื่นแล้ว รอบแรกตีห้าสี่สิบรอบสองตีห้าสี่สิบเอ็ดนะครับ วัดไปสองรอบนะ น้ำหนักที่ได้มันจะแวรี่อยู่นะครับ คือผมขึ้นเหมือนกันเลยนะ ขึ้นเหมือนกันทั้งสองรอบเลยคือขึ้น ขึ้นแบบ ขึ้นแบบไม่มีมือถือนะครับ ทั้งสองรอบเลย คือน้ำหนักมันต่างกันประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนิดหน่อยนะครับ นิดนึงไม่เป็นไรนะ น้ำหนักมันห่างกันนิดเดียวนะครับ เอามาดูเทียบเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วผมวัดเมื่อวันที่เก้าเดือนหนึ่งนะครับ เดือนนี้ผมมาวัดวันที่หนึ่งเดือนเดือนสองนะครับ อ่าวันวัดวัดต้นเดือนเลยนะครับ โอเค มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับสองอันเนี้ยเหมือนกันนะเหมือนกันนะครับ ต่างแค่ บี เอ็ม ไอ นิดเดียวนะครับ เนี่ยยี่สิบเจ็ดจุดห้ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่นะครับ มันนิดนิดเดียวจริงๆ ไขมันอะ ดู ยี่สิบหกจุดสาม ไออีกอันนี้ก็ ยี่สิบหกจุดสาม นะครับ คือเท่ากันนะ เอาเป็นว่าสอง สองอันเนี้ยคะแนน point เท่ากันก็คือ มันห่างกันนิดเดียวนะครับ หรือแทบไม่แตกต่างเลยนะครับผมมา ดูกันดีกว่านะครับสำหรับค่าแรกนะครับผม แน่นอน อุ้ยเอ้ยลืมดู บี เอ็ม ไอ เนี่ย มันจะ very high นะผมอ่ะ <laughs> คือน้ำหนักมันเยอะเกินมาตรฐานไปนะครับ คือตัวตัวเลขของน้ำหนักมันเยอะมากเกินไปนะครับผม สำหรับ บี เอ็ม ไอ นะ อืม ควรจะลดนะครับ เพราะว่าไขมันเนี่ย อืม ก็เกือบจะถึง ยี่สิบเจ็ด แล้วแหละ เกือบจะอยู่ในเกณฑ์สูงแล้วนะครับ คือไขมันเยอะมากนะครับใช้ว่าเยอะมากเลยนะครับผม เยอะเมอะเยอะมากจริงๆนะครับ อ่ะ เพราะว่ากินแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ cardio เลยนะครับผม เวลาเรากินเข้าไปเนี่ย ไขมันก็จะไปสะสมนะครับ แล้วยิ่งเราเป็นคนทำงานแบบทำงานแบบนั่งเฉยๆ แล้วไม่ได้มี activity เนี่ย แน่นอนครับผม ไขมันมันก็จะสะสมมาก ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วมันจะเข้าขั้นสูงแล้วนะครับผมตอนนี้นะ อ่ะ เดือนที่แล้วผมไขมันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า เห็นไหมว่าขึ้นทุกเดือนนะครับ ยี่สิบหกจุดสาม แล้ว โอ้โห ขึ้นมาประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งไหม ไม่ถึง ศูนย์จุดประมาณนี้ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ก็เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะนะครับ เยอะนะ ควร ควรเลยแหละ ควรมากนะครับ อันเนี้ยมันมี มันมีเดือนหนึ่งที่ผมประมาณ อ่า เดือนไหนวะเนี่ย วันที่สามต้น วันที่สามเดือนหนึ่งคือต้นเดือนต้นเดือนมกรานะครับ อันนี้ผมชั่งไปที่อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม นะ ก็เดือนนี้ก็มาที่ ยี่สิบหกจุดสาม ก็ไปเท่ากับเดือนเดือนแรกนะครับ เดือนแบบตอนตอนวันที่สามต้นปีนะครับ อืม นั่นแหละ ต่อไปนะครับ น้ำลดลงอีกแล้วนะครับ ห้าสิบจุดห้า นะ เดือนที่แล้วเท่าไหร่ ห้าสิบจุดเจ็ด นะครับ ลดลง ศูนย์จุดสอง นะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ไป ต่อไปนะครับ อ่า visceral fat นะครับ อยู่ใน สิบ นะครับผมก็ยังไม่ยังไม่ขึ้นนะ visceral fat ยังไม่ขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับ คือมันก็ยังไม่ค่อยอันตรายมากขึ้น เพิ่มขึ้น ถามว่ามันอันตรายไหมก็ อันตรายเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้อันตรายถึงสูงขั้นสูงมากนะครับผมก็อยู่ที่ สิบ นะ เห็นไหมว่าหลอดนี้มันไม่ได้ไม่ได้สูงมากนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราอยากรู้กันมากที่สุดนะครับ ห้าสิบสี่จุดสอง นะครับผม muscle นะครับ ผมผมวัดสองครั้งเท่ากันป่าวะ ห้าสิบสี่จุดสอง อ่า เท่ากันนะครับ ห้าสิบสี่จุดสอง เท่ากันเลยนะครับ ทั้งสองครั้งเลยนะครับ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลกรัมนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม ก็คือมัน ตัวผมเองอ่ะ ก็เล่นเวทอยู่ประมาณสัปดาห์สองครั้งอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ แล้วก็โปรตีนกินไม่ถึงด้วยนะครับผม บางบางวันก็กินไม่ถึงบ้างไม่ถึงบ้างมันแล้วแต่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่วันนะ แต่กล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้ลดไปนะครับผม อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ยังยังต้องวิเคราะห์กันอยู่ว่าทำไมมันไม่ลดวะ อย่างเงี้ย เออ แต่อาจจะแบบ คือมันก็ยังเล่นอยู่อะแบบ สองวันต่อสัปดาห์ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ อืม มาดูครั้งที่แล้วว่ากล้ามเนื้อผมเท่าไหร่นะ อ่า เดือน เดือน เดือนมกรานะครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดนะครับ ผมขึ้นมาเป็น ห้าสิบสี่ จุดเท่าไหร่เมื่อกี้ ห้าสิบสี่จุดสอง ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นะครับ กล้ามเนื้อขึ้นนะครับ ขึ้นแบบ ขึ้นแบบ อย่างเงี้ย คือดูเกณฑ์เอาอะว่าเกณฑ์อะเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ดีก็คือมากกว่า ห้าสิบสองจุดห้า นะ อันนี้คือผมมาที่ ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ เกินเกณฑ์มาประมาณ สอง กิโลแล้วนะครับสำหรับกล้ามเนื้อนะครับ โปรตีนลดลงนะครับผม สิบเก้าจุดสาม นะครับผม กินโปรตีนลดแต่กล้ามเนื้อเพิ่มนะครับ อ่า สิบเก้าจุดสี่ ก็ประมาณเดิม อ่า คือโปรตีนไม่ลดลงเยอะนะครับ ก็ลดลดลงนิดนึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเล็กน้อย เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เอ่อ แน่นอน Basal Metabolism นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ อ่า ไปดูเดือนที่แล้วเท่าไหร่ แน่นอนว่ามวลกล้ามเนื้อเพิ่มเนี่ย ไอตัว บี เอ็ม อาร์ มันต้องเพิ่มอยู่แล้ว เมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งพันหก ร้อยแปดสิบสอง นะครับผม อันนี้คือข้อดีของการที่กล้ามเนื้อเราเยอะนะครับ คือยิ่งกล้ามเนื้อเราเยอะเนี่ย การเผาผลาญต่อวันของเราก็จะเยอะนะครับ การเผาผลาญต่อวันของเราเยอะเนี่ย พอตัวเลขเราเยอะปั๊บเนี่ย แคลอรี่ที่เกินมันก็จะน้อย ทำให้เราอ้วนนะได้ ได้เป็นไงครับ ได้เป็นไง ได้ยากนะครับผม แต่ก็ไม่ได้แปลว่าอ้วนไม่ได้นะครับ คือมัน คือมันอ้วนได้ยากขึ้นนิดเดียวอ่ะ คือมันกินได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละ นิดเดียวนะครับผม นิดเดียวจริงๆนะครับ อันนี้เราไปดูนี่ดีกว่า bone mass bone mass bone mass สองจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ สำหรับเดือน เดือนนี้นะครับ ที่วัดล่าสุด เดือนที่แล้วเป็นไง สองจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ดูดิครับ ดูดิครับ เอ้า มวลกระดูกเพิ่มเฉยครับผม นี่งงเลยครับ เออ คือ อ่า น่าจะเป็นกินนมเยอะหรือเปล่า อืม นี่นั่งงงเลยเนี่ย มวลกระดูกเพิ่มเฉยเลย คือมวลกระดูกเนี่ยมันจะมีการแบบ น่าจะเดินเยอะด้วย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ คือมันเป็น activity ที่ พี เอ อ่ะ คือ physical activity ของผมเนี่ยจะเป็นการเดินซะเยอะนะครับ เดินเยอะเหมือนกันนะ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้ อ่ะ ต่อ ต่อวันหนึ่งเดิน เดินรวมกันนะ เอา เอาเวลามารวมกันนะ ไม่ได้แบบเดินรอบเดียวนะ เออ ประมาณอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง อ่ะ เดินวันหนึ่งอ่ะ ครึ่งชั่วโมง ก็เนี่ยได้ประมาณเนี้ย คือมันก็อาจจะทำให้กล้าม อ่า มวลกระดูกเนี่ยมันได้รับแรงต้านเนี่ย เพราะผมมีการเดินไง เดินเร็วด้วยนะ เวลาเดินเนี่ยก็จะเดินเร็วนะครับ ไม่ได้แบบเดินเออละเหอะ ค่อยๆเดิน เนิบเนิบอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างอื่นก็นั่นแหละครับ ideal weight เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้นะครับ เออ หกสิบเอ็ดจุดหก เนี่ย อืม ยากมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็คือขึ้นมา ขึ้นมา หนึ่งจุดสองห้า กิโลใช่ป่ะ อืม หนึ่งจุดสองห้า ใช่ป่าววะ ดูก่อน น้ำหนักขึ้นมา หนึ่ง กิโลนะครับ ถูกปะ เออ หนึ่ง กิโลจากเดือนที่แล้วนะครับ ขึ้นมาเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อไปแล้ว ศูนย์จุดห้า กิโลนะครับ จำ จำนะว่ากล้ามเนื้อผมขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นะครับ แสดงว่าน้ำหนักที่มันเพิ่มมา หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อ ศูนย์จุดห้า นะครับ อีก ศูนย์จุดห้า ก็คือเป็นไขมันนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สรุปรวมก่อน สรุปรวม เดือนนี้นะครับ กล้ามเนื้อเพิ่ม ศูนย์จุดห้า โปรตีนลดเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็ม ไอ เอ้ย บี เอ็ม อาร์ เพิ่ม มวลกระดูกเพิ่ม เออ เออ เอออยากรู้อยากรู้เดือนที่แล้ว เดือนแบบแรกๆเลยผมมวลกระดูกเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมวลกระดูก สองจุดเก้า ใช่ปะแล้วถ้าผมลากไปแบบไกลๆเลยอะ ไอตอนช่วงแบบ body score เจ็ดสิบ ด้วยอะ ช่วงช่วงได้คะแนน เจ็ดสิบ สองจุดแปด นะ ไปเล่นไปมวลกระดูก มวลกระดูกได้เยอะกว่าตอนที่ ตอนที่คะแนน เจ็ดสิบ นะ ไปเล่นไปนะครับ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้น้ำน้ำก็ดีอะไรก็ดีไปหมดอะช่วงนั้นอะอืม โอเค นะ สรุปรวมก่อนของเดือนนี้นะครับ เอ่อ ยี่สิบหกจุดสาม ไขมันเพิ่มนะครับ ประมาณ เกือบ ศูนย์จุดห้า ประมาณศูนย์ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงป่ะ เออ อันแหละ เอาเป็นว่ามันเพิ่มอ่ะ อืม แล้วก็น้ำลดเล็กน้อยนะครับ visceral fat เท่าเดิมนะครับ โปรตีน อ่า มวลกระดูกก็เพิ่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะผม แต่ว่าเรื่องของไขมันเนี่ยก็ต้องคุมนะครับ คุม คุมจริงจังอ่ะ คือแต่อัด คือจำเป็นต้องมีการ cardio นะครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาแล้วนะครับผม ทุกคนก็สามารถออกไป cardio นอกบ้านได้แล้วนะครับ ฟิตเนสก็เริ่มเปิดแล้วนะครับผม อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกลับมานะครับ กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ให้ ให้แบบว่า คือตอน ตอนนี้มันเหมือนการ maintain เอาไว้นั่นแหละ หมายถึงว่าก็ อย่าให้กล้ามเนื้อมันหายเป็นการรักษาไปก่อนนะครับผม พอกลับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันก็จะเริ่มได้เร็วนะครับผม อันนี้คือผมเหมือน maintain อะ คืออารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า เพราะว่าฟิตเนสก็ปิดนะครับผม ไม่ค่อยได้ไป อย่าเรียกว่าไม่ได้ไป ไม่ได้ อย่าเรียกว่าไม่ค่อย ไม่ได้ไปเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ INBODY ในเดือนนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ